JK โนนำเสนอ บ้านสวนผลไม้นะคะ มีผลไม้สดๆให้รับประทานกันได้เลยนะคะ บ้านพร้อมที่ดินขนาด 300 ตารางวาค่ะ มีสระว่ายน้ำ มีผลไม้นะคะ มีทั้งเงาะ ลำไย มะม่วงค่ะทุกท่าน สนใจสามารถทักเข้าไปคุยไปดูกันได้นะคะ แปลงนี้นะคะ ราคา 1,500,000 บาท เจรจาต่อรองได้ค่ะ มาพร้อมบ้านหลังเล็กๆ 1 หลังนะคะ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว ที่ดินอยู่หมู่บ้านเกาะบุก ตำบลหนองเป็ด อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ อยู่ใกล้กับเขื่อนค่ะ มองไปวิวด้านบนนี่เห็นเขื่อนเลยนะคะทุกท่าน วิวสวยบรรยากาศดีเหมาะสำหรับท่านที่รักธรรมชาตินะคะ JK โนนำเสนอเบื้องต้นกันไว้เพียงเท่านี้ หากท่านใดถูกใจ หรือสนใจท่านสามารถโทรนัดชมกันได้ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ JK โนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ